ผู้ชายในวัย50ปีขึ้นไปกว่าครึ่งหนึ่งต้องประสบกับปัญหาต่อมลูกหมากโตเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นก็จะไปเบียดท่อปัสสาวะทําให้มีอาการอื่นๆแทรกซ้อนตามมาอาการของต่อมลูกหมากโตที่พบบ่อย 1. ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน 2. ปัสปะสาวะเล็ดไหลช้า 3. ไม่สุดไม่พุ่ง 4. กระปริดกระปรอย 5. ต้องยืนรอนานต้องเบ่ง 6. ลั้นปัสสาวะไม่อยู่เข้าห้องน้ำบ่อยต่อมลูกหมากโตมี3ระยะระยะ1ไม่มีอาการระยะที่2ปัสสาวะบ่อยขึ้นระยะที่3ปัสสาวะช้าลงในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นร่างกายก็จะมีเอนไซมตัวหนึ่งก็เรียกว่าไฟแอลฟา ดีจักเต็ดไทยมีไทยวันไทยทูนะครับไทยทูก็จะมาบล็อกทําให้ต่อมลูกหมากขยายตัวโตขึ้นเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทาให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ก็ทําให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระป่อยปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้หรือไม่ทําอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก เราทุกวันนี้เรามีสารสก,กัดจากสมุนไพรที่สามารถจัำย้งตัวนี้ในผลอย่างชักเกดเจนมาก นะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนซึ่งมีสก,กัดมาได้จากพืนะชหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศฟักข้าวแตงโมในสารก็ลอเ,เนี่ยเรามีการสก,กัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุมันตัวเช่นซิงค์วิตามินดีช่วยทําให้ตอมลูกหมากก็รอนี่มันเลือะมาปกติปัสสาวะร้อนนี่ก็จะมากขึ้นแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทมีเมซิงค์ของเราเข้าไปภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะครับตอมลูกหมากก็รอที่เกิดเรื่องเรื่องฉีกขาด เราก็จะ4สะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมประสานกันจนกลายเป็นโทเวซิงแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตีโปรดักต์อีก1นึ่งโปรดักต์ครับ